สวัสดีครับ ผม Golf music shop นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาทดสอบระบบเสียงไมโครโฟนนะครับของลำโพง เอ็ม แอล แปดห้าหนึ่ง นะครับแบรนด์ SOUNDMILAN รุ่นนี้นะครับ เป็นดอกขนาด สิบ นิ้วเบิ้ลนะครับ คุณภาพเสียงเพลงไม่ต้องพูดถึงนะครับ
เดินแทบสะดุดล้มมัวแต่มองเธอ
ดีแน่นอนนะครับเบสนุ่มๆเลยนะครับ เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ
ใจนี้สะดุดรักรักนั้นตอกย้ำเพราะได้สบตา ดูไปก็อ่อนหวาน ดูนาน
ฟังก์ชันเยอะแยะมากมายนะครับ ไฟสวยด้วยนะครับ ตัวนี้ไฟคมมากเวลาตอนคืนนะครับ สวยมากเลยนะครับ แล้วก็ด้านบนมาดูนะครับ ด้านบนนะครับ volume ของเขานะครับ เป็น volume นะครับ เหมือนแก้วเลยนะครับ สวยงามนะครับ ทั้งสองฝั่ง อันนี้จะเป็น volume ไมค์นะครับ แล้วก็อันนี้ volume music นะครับ วันนี้นะครับ จุดประสงค์จะมาทดสอบระบบเสียงไมโครโฟนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าคุณภาพเสียงไมค์ที่แถมมานะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เช็คฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ทดสอบทดสอบเช็คเช็คอ่าตัวนี้ยังไม่เปิด Echo นะครับ เป็นเสียงไมค์ธรรมดานะครับ ทดสอบทดสอบเช็ค เดี๋ยวจะลองเร่ง Echo ขึ้นนะครับ ทดสอบทดสอบเช็คเช็ค one two เช็คเช็คหนึ่งสองสาม Echo ก็กังวานดีนะครับสำหรับระบบ Echo ของเขานะครับลำโพงรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับอ่าดูด้านหลังนะครับของเขานะครับ ก็จะมีช่องเสียบไมค์เพิ่มนะครับสองช่องนะครับ แล้วก็ช่องกีตาร์ input นะครับสำหรับเล่น folk song นะครับ มี volume เร่งเบาให้นะครับ ช่อง charger นะครับ ช่อง ยู เอส บี และ เอส ดี card นะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ พอร์ตระบายซับวูเฟอร์อยู่ด้านล่างนะครับ ช่องแบตเตอรี่อยู่ด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมีล้อลากสองล้อนะครับ น้ำหนักตัวลำโพงตัวนี้นะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ไม่ใช่ปัญหานะครับ เพราะเขาใส่ล้อนะครับสำหรับลากนะครับ เคลื่อนที่มาให้แล้วนะครับ มีหูจับนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับ น้ำหนักของเขาอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า กิโลกรัมนะครับผม สวยงามนะครับ ด้านข้างนี่ ด้านข้างมาใหม่ นี่ดูเลยนะครับ ใส่ตะแกรงตะข่ายเพิ่มความสวยงามนะครับ มีมุมยางกันกระแทกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นไฟของเขานะครับ ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับ อ่า ด้านบนนะครับ ก็ยังมีหน้าจอแสดงผลนะครับ อ่า ลองมาดูกล้องมาใกล้ๆครับ นี่หน้าจอแสดงผลนะครับ ตรงนี้นะครับ บอกสถานะต่างๆนะครับบลูทูธนะครับ สถานะแบตเตอรี่ภายในตัวเครื่องนะครับ ก็ถือว่าครบครันนะครับสำหรับรุ่นนี้ตะแกรงหน้าเป็นตะแกรงเหล็กนะครับ แล้วก็กาแบนนะครับโลโก้ SOUNDMILAN นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับตัวนี้นะครับหรือว่าชุดนี้นะครับ แถมไมโครโฟน สอง ตัวพร้อมรีโมทและสายชาร์จนะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ สนใจสั่งซื้อนะครับ สามารถโทรติดต่อผมได้โดยตรงนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สอง เก้า สอง ห้า หก ได้ของตรงปกแน่นอนสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลากันไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
มองลอยด้วยรอยยิ้ม เห็นที่ไรนั้นต้อง อยากเป็นคนเห็นแก่ตัว ขอครอบครองแต่เพียงผู้เดียว นางสาว อยากบอกให้รู้จัง หลงระงมเธองงงวย สวยรวยรอยยิ้ม เห็นที่ไรดังต้องมนต์อยากเป็นคนเห็นแก่ตัว ขอครอบครองเธอเพียงผู้เดียวอยากบอกให้รู้จัง หลงระงมเธอคนสวยงงงวยด้วยรอย
สวยถูกใจทั้งคุณภาพเสียงและรูปทรงนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็จัดเลยก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับอ่าคุณภาพล้นๆแน่นอนครับ ลากันไปก่อน สวัสดีครับ